ทั้งแม่ทั้งลูกแล้วตอนนี้ ผมไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นยังไงนะเขาทรมานยังไงนะแต่เขาบอกเขาเหนื่อยเขาไม่เป็นไรเขาสู้ได้ จนผมได้โทรศัพท์เขามา โทรศัพท์ของปัด เขาจะถ่ายตอนปัดนอนหายใจโรยรินอยู่นี่แหละ แล้วปัดลืมตาเว้ย พยาบาลเข้าไปหาเขาเพื่อจะไปเช็คอาการอะไรเงี้ย แล้วพยาบาลก็ถ่ายรูป ปัดก็ลืมตาอยู่พอดีเลยจังหวะที่ถ่ายรูปลืมตา พร้อมกับยิ้มเว้ย แล้วชูสองนิ้ว ลืมตายิ้มทั้งทั้งที่มีสายอยู่เต็มปากอะ ให้พยาบาลถ่ายเขาแล้วส่งมาให้เราเว้ย มันเป็นภาพที่ผมมีความหวังมากนะ ว่าผมว่าเอ้ยอุ้ยปัดเก่งมากอะดีมากแต่พยาบาลบอกอาการแย่ พอหลังจากนั้นแหละที่เขาถ่ายรูปนั้นเลยเป็นรูปสุดท้ายเขาก็เริ่ม ไม่ไหวแล้ว พยาบาลวิดีโอคอลให้ผมคุยกับปัดตอนนั้นผมอยู่โรงพยาบาลหาดใหญ่ที่แยกกับลูกไปแล้วนะ เขาเอาโทรเนี่ย ส่องไปที่ปัด ผมว่าปัด สู้ๆนะ ปัดจะคอแล้วก็ร้องไปด้วยแต่ไม่ได้ใกล้ไงอยู่ระยะไกลก็เปิดลำโพงคุยวิดีโอคอลปัดก็ไม่เห็นเราหรอกเพราะปัดต้องนอนเงยตลอดมีสายเต็มหมดเลย ว่าปัดสู้ๆนะ ปัดยักคอยักคออะไรอย่างเงี้ย แล้วปัดร้องว่าก็ไม่เป็นไรนะปัดกลับมาหาลูกนะ ตอนนี้เราดีขึ้นแล้ว ลูกก็ดีขึ้นลูกกินข้าวเยอะมากบอกงี้แล้ว บอกว่าปัดต้องสู้กลับมาหาลูกนะปัดสัญญานะปัดก็ร้องไห้ทั้งทั้งที่มีสายอยู่เต็มตัวแหละ พอแล้วก็ร้องไปด้วยจนบอกว่าพอก่อนค่ะพอก่อนมาก่อนออกซิเจนมันจะตกเพราะว่ามันหายใจมันใช้พลังงานไง โอ้เป็นอะไรที่โคตรหดหู่อ่ะคือแบบ นั่นแหละเป็นคำพูดสุดท้ายแต่ปัดไม่สามารถเอาได้เว้ยเพราะปัดคุยไม่ได้ตอนนั้น ได้แต่ยักคออย่างเดียวแต่เราพูดได้อย่างเดียวคือตอนนั้นผมอยู่ในโรงพยาบาลหาดใหญ่ ผมพยายามทำใจ แต่มันต้องใช้เวลาอยู่แล้ว และผมอยู่คนเดียวนะ บ้านแม่งโคตรเงียบเลยรู้ไหม จาก มีคนทีวีเรื่องเล่าเช้านี้ทุกเช้า ได้ยินเสียงล้างจานผัดกับข้าวเว้ย ได้ยินเสียงลูกวิ่งเล่นกันลูกร้อง ได้ยินเสียงปัดเล่นกับลูกป้อนลูก ตอนนี้เงียบ